เพิ่งเสร็จจ้าทันไหมทันไหม ดูนะคะ
Inte bara från
ประมาณนี้นะ
också från avstånd.
ดาววีดาวปกวันนี้แยก
Kan fladdermusen som är så förtalad och missförstådd
เมื่อคืนออกตัวเดิม เนาะ
lära oss hur vi kan trivas utan att gå sjuka?
โอ้ยเนาะ เชื่อเขาเลย เมื่อคืนตัดออกตัวที่ออกตัดออกหมดเลย ทั้ง5ทั้ง9ทั้ง6 <laughs> เนาะ เป็นไปได้ไงอะ
Ett samhälle
ตัวออกตัดออกหมดเลยเอาตัวที่ไม่ออกนะไว้
tillflyktsort för fladdermöss.
ตายตายตาย อ่ะ
Varje sommar flyttar tusentals
ดาวปกติยังตามตัวเดิมนะคะ
ljusöra in bland taksvalven på Fladdermöss.
18เนาะ ดาวปกติเรายังเติมตามตัวเดิม
Artens exceptionella livslängd intresserar forskarna.
ของเมื่อคืนนี้18 เสียดายอยู่นะ
Däribland Petrina.
เสียดายอยู่ ออกตัวเดิมพี่ตัดทิ้งหมดเลย
Men han måste vänta till skymningen för att få syn på honorna och deras nyfödda.
ทั้ง 5ทั้ง6ทั้ง9แต้มเท่ากันไม่งั้นก็โหบนล่างอีกเสียดายเนาะ ก็ว่าไม่ได้ไม่รู้อ่ะจะตัดอะไรทิ้ง ตัวที่ออกแล้วตัดออกหมดเลย โอ้ยสมองเนาะ อ่ะเอาใหม่วันนี้เอาใหม่ค่ะ นะ ลาวกาชาดรู้สึกว่าลงให้แล้วนะแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะคะ พี่กลัวไม่ทันก็เลยลงให้ก่อน อ่ะงั้นก็เอาตามนี้ก็แล้วกันเนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ แต่ดูให้ชัดๆก่อนเดี๋ยวพี่นิ่งๆก่อน รู้สึกว่า ไม่นิ่งเท่าไหร่นะ <laughs> รู้ไหมว่าอะไรยืนถ่าย <laughs> ยืนถ่ายคลิป ถ่ายก็คือแบบถ้ายืนนะไม่นิ่งอยู่แล้วล่ะ พอยืนบนที่นอนแล้วมันนิ่ม นะคะอ่ะโอเคประมาณนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนปังๆนะคะสวัสดีค่ะ